เมื่อปตอไม่ได้มีแค่การปกป้องน่านฟ้า บทบาทลับที่แสนโดดเด่นของทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานในสมรภูมิชายแดน เมื่อพูดถึงทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน หรือปตอ หลายคนคงนึกถึงภาพของทหารที่ประจำการอยู่บนฐานยิงเพื่อปกป้องน่านฟ้าจากภัยคุกคามทางอากาศ แต่ในการปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครั้งล่าสุด บทบาทของพวกเขาได้ถูกขยายออกไปอย่างน่าทึ่ง ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงการเป็นโล่ป้องกันทางอากาศเท่านั้น แต่ยังได้ก้าวขึ้นมาเป็นหอกที่แหลมคมในสมรภูมิภาคพื้นดินอีกด้วย จากน่านฟ้าสู่แนวหน้า เมื่อปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน กลายเป็นปืนใหญ่สนาม ในการปะทะที่ดุเดือดตั้งแต่วันแรก หน่วยปตอ ได้รับมอบหมายภารกิจที่เหนือความคาดหมาย นั่นคือการเคลื่อนกำลังเข้าประชิดแนวหน้า เคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารราบ โดยมีการติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องขนาด 20 มม และ 40 มม เพื่อทำหน้าที่ยิงสนับสนุนการป้องกันฐาน และกดดันแนวรุกของฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง กระสุนนับพันนัดที่ถูกยิงออกไปอย่างแม่นยำ ไม่ได้เพียงแค่สร้างกำแพงไฟที่สกัดกั้นการรุกราน แต่ยังช่วยลดทอนกำลังข้าศึก และเปิดโอกาสให้ทหารราบ สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือเป็นการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีที่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และความสามารถในการประยุกต์ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ได้อย่างชาญฉลาด มิติใหม่แห่งการป้องกันภัย เมื่อ UAV คือภัยคุกคามที่ไม่อาจมองข้าม ในยุคสงครามสมัยใหม่ อากาศยานไร้คนขับ หรือ UAV ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสอดแนมและโจมตี หน่วยปตอ จึงมีบทบาทสำคัญในการรับมือกับภัยคุกคามในมิติทางอากาศนี้ โดยใช้ระบบเรดาร์ตรวจการขั้นสูง เช่น Skyguard TRML และ Red Drone ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับและสกัดกั้น UAV ที่บินต่ำได้อย่างแม่นยำ การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเหล่านี้ ช่วยให้หน่วยปตอ สามารถสร้างโดมป้องกันที่ครอบคลุมพื้นที่สำคัญ ป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามใช้โดรนในการสอดแนมหรือทิ้งระเบิด สร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธีให้กับกองทัพบกไทยได้อย่างชัดเจน บทสรุป ความหลากหลายคือหัวใจสำคัญของชัยชนะ การปะทะครั้งนี้ได้ตอกย้ำให้เห็นว่าทหารปตอ ไม่ได้เพียงแต่เป็นผู้เฝ้าระวังน่านฟ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นทหารรบแนวหน้า ที่มีความสามารถรอบด้านทั้งในภาคพื้นดินและทางอากาศ บทบาทที่หลากหลายนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมและความสามารถของกองทัพบกไทย ในการปรับตัวเข้ากับรูปแบบสงครามที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติได้อย่างสมบูรณ์แบบ การผนวกบทบาทของปตอ เข้ากับรบในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนการรบภาคพื้นดิน หรือการป้องกันภัยทางอากาศทำให้กองทัพมีเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพ ในการรับมือกับภัยคุกคามในทุกรูปแบบ และนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังที่แสนโดดเด่นของเหล่าทหารหาญแห่งกองทัพบกไทย ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน